นี่ ค่อยๆมุดออกมาจากบ่อน้ำด้วยนะ <laughs> skin ที่มันอะไรเนี่ยมันมันดูแบบ มอมแมมชิบหายเลย ซื้อมาเปลืองตังค์ชิบหายเลยปะเนี่ยโอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กับน้องชาดาโกะ The Onryo ก็ได้เข้าเซิร์ฟ Dead by อย่างเป็นทางการแล้วเนาะ โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยจะแกชิบหายเลยก็หลังจากที่น้องโดนด่าแหลกตอนอยู่เซิร์ฟ test มาก็ทำให้น้องได้รับการ buff ขึ้นนิดหน่อยเนาะก็จะมีเข้า phase ออก phase ไวขึ้นจาก สองจุดห้า วิเป็น หนึ่งจุดห้า วิเนาะก็ทำให้น้องไล่ง่ายขึ้นอีกนิดนึง นิดหนึ่งอะแล้วก็จะลดรัศมีการมองเห็นแล้วก็เสียวใจของน้องจาก สามสิบสอง เมตรเป็น ยี่สิบสี่ เมตรนะถือว่าเป็นตัวละครเดินตีที่มีเสียงหัวใจแคบที่สุดเท่าที่ Dead by ทำมาแล้วอะแล้วก็จะมี add-on จิปาถะ สองสามอันที่ได้ buff มาแต่รู้สึกก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่แต่เอาจริงทั้งหมดที่ได้รับการ buff มาเนี่ยน้องก็ยังเป็นตัวละครเดินตีแบบ pure ๆเหมือนเดิมอะก็ทำให้น้องมีปัญหาเรื่องการไล่คนที่ยากมากอยู่ดีข้อดีของน้องก็จะมีแค่ว่าไปมาเพื่อคุมโซนหรือทำให้เขาติดคำสาปจนกว่าจะโมลิได้โดยที่ไม่ต้องแขวนเนาะแล้วก็ skill ของน้องก็จะเหมือนหมดมุกโดยการเอาความสามารถของ killer หลายๆตัวมาผสมปนเปกันไปอะ แต่มันก็ไปไม่สุดสักทางหนึ่งอะ <laughs> นี่ผมพูดข้อดีอยู่ใช่ไหมเนี่ยโอเคมาดูในส่วนของ perk ของน้องกันดีกว่าที่ผมชอบ perk จริงๆอ่ะจะมีแค่ perk หนึ่งกับ perk สองอ่ะโดย perk แรกก็จะเป็นตะขอหายนะความเกรี้ยวกราดโหมกระหน่ำเมื่อเราแขวนคนที่ตะขอสีขาวได้แล้วถ้ามีเพื่อนมาดึงอ่ะ เราจะเห็นออร่าของเพื่อนทุกคนนอกจากคนโดนแขวนอ่ะเป็นเวลาเจ็ดวินะ โอ้ยเหี้ย jump scare ชิบหายเลยแม่งอ๋อแล้วก็ perk นี้โดน nerf มานะคือในเซิร์ฟ test อ่ะมันจะเห็นออร่าสิบวินะตอนนี้ nerf มาเหลือแค่เจ็ดวิเองอะตอนอยู่ขั้นสามอะถือว่าเซ็งเลยเด้อทำไมก็ไม่รู้อะแล้วก็ perk ที่สองก็จะเป็นเสียงเพี้ยจากท้องทะเลเมื่อเรากระทืบเครื่องปั่นไฟอะ perk จะทำงานเป็นเวลาหกสิบวินะแล้วเครื่องนั้นแถบขึ้นหน้าจะลดลงไวมากๆเหมือนติดลูกคุณอยู่เลยอะคือมันไวแบบไวมากๆแต่ perk นี้คือมีข้อเสียที่ถ้าเกิดมีคนสะกิดก็เรียบร้อยเลยอะคือ perk ก็หยุดทำงานเลยแต่ก็ถือว่าชอบดีเพราะว่าเรากระทืบแล้วก็ ไปไล่คนอื่นต่อก็ได้มันๆเลยอะกลับมาทีเครื่องอาจจะดับแล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่มีคนมาสะกิดอะนะ perk ที่สามก็จะเป็นพายุธรรมหิตที่เวลามีคนปั่นไฟถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ perk จะทำการส่ง skill check แบบยากให้ sur กดแบบรัวๆเลยถ้าเกิดเขากดพลาดอะเครื่องจะระเบิดแล้วก็โดนกั้นเป็นเวลา ยี่สิบวินะผมว่ามันก็โอเคแต่รู้สึกใส่ Dead Man หรือใส่อาตะขอหายนะที่เครื่องระเบิดมาน่าจะโอเคกว่านี้ perk สุดท้ายก็จะเป็นทาน่ายิ่งมีคนเจ็บก็ยิ่งถ่วงเกมแล้วก็ในส่วนของ add-on ที่ผมเลือกไปเล่นเนี่ยก็จะมีหลังจากที่ออกจากทีวีมาจะพุ่งไกลขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคืออันนี้ชอบตั้งแต่เซิร์ฟ test แล้วแล้วก็อันนี้คือหลังจากที่เรา warp ออกจากทีวีมาทีวีจะลด cooldown ไวขึ้น สิบสอง วินะก็จะได้แบบ warp ไปมาได้ค่อนข้างไวหน่อยโอเคก็ตามนั้นนะผมโม้มากพอละเดี๋ยวเราก็ดูในเกมดีกว่า Let's go dude หมาแล้วออกด่านหลักด้วยเนี่ยเดี๋ยวขอตั้งค่าไม่ก่อนอืม เมื่อกี้ไมค์มันลงต่ำอะหมาเพื่อนเอาไงแล้วออกด่านนี้เออไม่รู้ว่าเกิดฝั่งนู้นไหมแต่ขอมาฝั่งนี้ก่อนคือไม่รู้ว่า buff มาจะ เก่งขึ้นมากแค่ไหนอะ เจ๊ไม่เจอเงียบกริบเลยแต่ว่ามีแนวโน้มสูงมากที่เกิดฝั่งนู้นอะแล้วเราไม่มีกั้นเครื่องถ้าเรามาผิดฝั่งเงี้ย ผมว่าโดนหนึ่งเครื่องแบบฟรีๆเลยอะ โอเครอทีวี warp เต็มอะ ค่อยไปนี่ไงไปเครื่องไกลเลยน่าอยู่เครื่องเนี้ยคิดว่านะ โอ้ไม่เงียบกริบเลย เครื่องนี้ปะ นี่ไงกำลังปั่นเพลินเลยอะ ตอนก่อนมีคนปิดทีวี มาเพื่อนเดวิดปิดทีวีเหรอมาเราไล่คนนี้แหละ เพราะว่าคนนี้ติดคำสาปเรา รู้สึกเหมือน คือคำสาปจะขึ้นเรื่อยๆป่ะถ้าเกิดคนถือเทปอย่างเงี้ย มาเพื่อนข้างหน้ามีนั่นอยู่ warp ใส่แล้วเขาบอกว่าเฮ้ย ไหนเอ่ย ฝั่งนี้เจ๊ได้ยินเสียง โอเคอะเราพุ่งโคตรไกลอะคือผมชอบ add-on นี้มาตั้งแต่ ใน <laughs> เซิร์ฟ test ละ ดูดิคือมันพุ่งกันแล้วแบบผมรู้สึกเหมือนเล่น The Raid อยู่เลยอะอ่าตะคอยนะไอ้ฝั่งนี้โอเค แง่ลุงนี้เราใส่ add-on อะไรนะเพิ่มคำสาปของคนถือเทปมา <laughs> น่าจะโอเคกว่านี้คือไม่รู้อะอ่านี่ไงคือระเบิด แปลว่ามีคน อะไรนะกดเช็คของ perk อ่า perk ทางขวาทางขวาแต่ทางซ้ายพลาดอะโอเคเราเล่นคุมโซนแถวนี้ดีปะอ่านี่ไงเจอแต่ไว้อีกคนนึงสวัสดีเพื่อน รู้สึกเหมือนตอนออก phase มันเดินช้าปะ คือในเซิร์ฟ test อะเวลาเราออก phase มัน มันเดินปกติอะนะ เฮ้ยเราตรงไม้เฉยเลยคนนี้ เราเข้าไปออก phase ดีกว่า คือตอนเรา ตอนเราออก phase อะมันจะแป๊บแป๊บแป๊บนะให้เซอร์เขาแบบ หลงไปง่ายอยู่ ไอ้มีเนียกำลังไปช่วย โอเคเขาฉีกไปแล้วช่างมัน ไล่เนียดีกว่า ไม่เข้า phase ละ โอเคเดยวไว้ไม่ใช่เดยวไว้เดวิดวิ่งไปฝั่งนู้นเราวับทีวีใส่นะโอเค วับทีวีใส่อะไรวับใส่ทีวีโอเคอยู่ไหนเอ้ยข้างหลังนี้ โอเค ผมจะเอานี่แหละ คือผมจะ ผมต้องมินิไม่ดิมินิโมลีคนนี้ให้ได้ดิอ่านั่นระเบิดเขากดกดเช็คพลาดรัวเลยนะ เท่าที่รู้สึกอะ มาผมก็จะเล่นอยู่ฝั่งนี้แหละ ว้าวใส่ทีวีข้างนี้ก่อนมีคนปั่นไหม ชวบ นี่ไงได้ยินเสียงเนี่ย หวัดดีเพื่อนโอ้โหฮิวโคตรไวเดี๋ยวเดินติดคนนี้เดินติด ทำไมคนนี้ แลดูน้องเลยเพิ่งเล่นปะเนี่ยอ่ะเดวิดลุกขึ้นมาแล้วมาผมผมแขวนดีปะ ผมกลัวเขาแบบไปถอดมันมากเลยขอฝั่งนี้ก่อน เจ๊ ไม่เงียบกิ๊บเลยอ่านี่ไงกำลังโอ้โหฮิวเพลิน หมาเพื่อนตัวเรา เรียก ไอ้ยัก โอเค ตัวเราอ่าทะลุผ่านตอนอยู่ในโหมดล่องหนนะล้มสองเลยเว้ย เอามาเพื่อน อ่าเพื่อนเครื่องเครื่องอะไรเพิ่งติดเลยนะประเด็น ไม่ยอมบล็อกเพื่อนอ๋อกดตายยากหนี โอเค ผมไล่ต่อยปะไหนก็ไหนละไหนก็มันละมา ทำไมทีวีเครื่องนี้ไม่ยอมเปิดนาทีเนี่ยมันมันนานไปนะบางทีอะ มาเพื่อน คนนี้เพิ่งเล่นตัวใหม่ไม่น่ามีนั่นแหละตายยาก เอาเพื่อนผมต้องเป็นดีโมลีให้ได้ดิคือผมไม่ยอมแขวนนาทีตอนเนี้ยอ่านี่ไงโอ้โหใส่เทปมันได้ไม่ตายเหอะ โอเคผมโมลีธรรมดาก็ได้ฮะสกง skill ไว้ก่อนแล้วกัน ผมจะ ติดเล่นเกินไปไม่ได้อะเดี๋ยวชิบหายเอาเมื่อกี้ตรงนี้ระเบิดอะอะไรฮิวอ่ะอ๋อนี่ไงรอยเลือด น่าจะเป็น น้องเนียแหละน่าจะมีฮิวตัวเองอะ โอเคแขวนก่อนจะได้ใช้ ตะขอหายนะด้วย อ่าลุกขึ้นมาแล้วสวัสดีเนีย โอเคทีวีไว้ก่อนแล้วกันเก็บไว้ให้ เดวิดคิงดีกว่า นะนี่ไงตรงนี้ก็มีทีวีเนี่ยอ่าเรียบร้อยเรามารีเคยได้นะ มาไหนก็ไหนแล้วมา ซ้ำเลยมา <laughs> ซ้ำไม่ไหวเลยคืออยากอย่างโมลีอ่ะคืออยากเห็น skin ที่มากเลยผมว่ามันแปลกๆกันนี่ไปดูดิมันดูแบบเน่าๆอ่ะ เหมือนแบบศพศพ ศพที่ตกน้ำมาแล้วประมาณสามสิบคืนได้เอาหลอกโดดแต่ยาก จริงโดดแล้วต่างก็จบนะเมื่อกี้คือเขา เล่นต่อยาวๆเลยอ่ะ เพื่อนโมลีมาคมๆโอเค หักแขน หักขามา คนเลยดูหักแขนหักขาตาย เฮ้ยดูดิดูลูกตามันเนี่ยมันเขียวอือเลยมัน ผมว่ามันไม่มันไม่น่ากลัวเลยมาดูดิ อ่าเครื่องที่ติด โอเค เครื่องนี้ใครอ๋อเป็นโอป้าของเรานั่นเอง เนี่ยนกบินตรงนั้นไม่รู้ใครด้วย คนนี้เจ็บอยู่ ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ข้างบน ลงฝั่งนี้โอเคได้แมททึบ ดักไม้ก่อน หลอกไฟมา ดี คือตัวเนี้ยผมว่ามันหลงไฟง่ายมากนะเพราะว่าตอนออกเฟสมามันจะ มันจะเป็นแบบ ตัวมันจะป๊บแป๊บๆเหมือนเหมือนลินอะ <laughs> ไม่รู้ดิโอ้ฝั่งนี้เครื่องเหลือเครื่องเดียวเขาคุมโซนการปั่นค่อนข้างดีเลยเนี่ย โอเคแขวนไว้ก่อน ไม่รู้ใครอยู่ไหนด้วยจริงๆเราควรมี บาร์บีคิวนะแต่เราไม่มีอ่ะ อัพหาไม่เจอคือก็ตามมีตามเกิดแหละ เย้ อ่าเนี่ยพอดี จับหลังได้ปะเนี่ยโอ้โหแบบไม่น่ากดออกเฟสเลย เจ๊เดี๋ยวไม่น่ากดเข้าเฟสเลยไม่รู้ว่าเป็นเขาหรือเปล่าอ่ะ มาเนียไม่รู้ขั้นอะไรด้วย เข้ากลางแมปปะ ไอ้นี่ไม่ได้เลยไปละ ต้องรอเขาใกล้ทีวีก่อนอ่ะ เดี๋ยวอย่ากดออกเฟสอะกดออกเฟสมันเดินหนืด อ่ะเจอเดวิดคิง สวัสดีเพื่อน ไม่เห็นเราใช่ไหมล่ะ มาเราไปไล่ต้อนเนียดีกว่าจะได้ใช้ skill ทีวีหน่อย ออกไปไหนเอ่ย อ๋อยังวนอยู่เลย เพื่อนให้มันป๊ะแป๊ะกันเพื่อนหลงไฟปะอ่านี่ไงเขายักษ์เขาหลงไฟนะ โอเค มาเพื่อนขอติดเล่นหน่อยแล้วกัน คือไหนก็ไหนแล้วแขวนโอเคผมใกล้กันแหละ ผมอยากเห็นมินิโมริมากเลยไม่รู้ผมจะฝืนได้ไหมยังไงเดวิดอยู่นี่เราเห็น เป็นตัวเป็นตนเลยสู หมาเพื่อนอยู่หลังก้อนหินเนี่ย โอเคเพื่อนตายยากไหม โอ้โหไม่ทันโอ้โหทันนี่เท่เลยนะโอ้โหช่วยน้องคมไป โอเคละอีกคนนึงอ่ะอ่าพ่อหนุ่มญี่ปุ่น โดดต่าง โดดกลับอย่างนี้โอเค อ่านี่ไงระเบิดตรงนี้โอเคผมยังไม่แขวนนะผมต้องใช้มินิโมริให้ได้เดี๋ยวเขาล้มไม้เลยเหรอ เขาล้มเลยเนี่ยอ่านี่ไงติด ออร่าไปก่อนโหพุ่งอย่างไกลอะวะ โอเคให้พ่อหนุ่มญี่ปุ่นคนนั้นไปช่วยนะผม พังแบบ object แล้วก็ totem boon ด้วยฮะ คืออย่างว่าแหละขอติดเล่นหน่อยอยากใช้ มินิโมริอ่ะมันค่อนข้างยากเหมือนกันเนี่ยอยู่ไหนเอ่ย เขาจะวิ่งเข้ากลาง map ปะผมจะได้ warp ใส่ นี่ไงเจอ warp ใส่มาโดนปะ ไม่รู้อะ โดนไม่โดนไม่รู้เข้าตู้ หอดทีเดวิดคิง เขาต้องมีดึงเนียนะ คนนี้ไม่รู้ phase ไหนด้วยเราขอแขวนก่อน น่าจะ phase แรกปะ ไม่รู้ว่าเขาจะไปช่วยน้องเนียคนนั้นไหมก็ยังว่านะคือไม่รู้ว่าเขาจะสติแตกไม่ช่วยหรือเปล่าอย่างเงี้ยโอเคแขวนมา phase อ่าคนนี้ phase แรกกันด้วยอ่านี่ไงเราเจอพ่อหนุ่มเกาหลีนะ โอเคยังไม่สนแล้วกัน warp กลับไป ให้เขาแบบ ได้ช่วยกันหน่อย เราตีเนียล้มไหนนะลืม ตรงนี้ปะ warp ไปทีวีเลยว่ะ warp กลับไป ทีวีเลยดีกว่า นี่มันการชิบหายเลยอ่าได้ไง เดวิดคิงติดปะอ่าเดวิดคิงติดแล้วฮะปล่อยก่อนนะ ให้เขาติดคำสาปก่อน ยังไงนี่เร็วขึ้นไปแล้ว อ่าเพื่อนตอนนี้ก็รอคำสาปจากนี้ไม่เห็นตัวใช่ไหมเพื่อนเขาไม่เห็นตัวผม โอเคผมก็จะหลอกหลอนเขาอยู่เรื่อยๆตอนนี้มา เราไปตามหาเนียดีกว่าอ่านี่ไงเราต้องต้อนเนียไปอีกฝั่งหนึ่งอะ โอเค ผมให้เขาต้องต้องบีใช้ไม้อะ อยากใช้โมลีสักไม่ได้ มินิ โมลีโอ้โหแต่ยังผมล้มไหม ไม่ยอมล้มด้วยโอ้โหถ้าเกิดล้มนี่ ผมปล่อยเขาเลยนะเนี่ยผมปล่อยให้เขาแบบวิ่งฉีกเลยโอเคตามนั้นนะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เขาจะเข้าบ้านใหญ่ warp ใส่ปะ warp ใส่เลย ในตอนนี้แหละ นี่เอ้ย ได้ยินเสียงอยู่ด้านด้านขวาอ่าไม่ได้ไม่ได้หูฝาด หูทิพย์ยังไงล่ะหลอกไฟมา โดดไหมเฮ้ยไม่ยอมโดดด้วยคนนี้ค่อนข้างเป็น มาผมก็เข้า phase ออก phase อยู่อย่างเงี้ยคือเขาเหลือสามคนแล้วเราค่อนข้างง่ายแล้วอะตอนเนี้ย เฮ้ยโดดจริงกันเนี่ยเฮ้ยมีอย่างนี้ warp เลยต้อง warp ด่วนแล้ว มาเพื่อนไม่รู้เขา phase อะไรด้วย โหนึกว่าไม่ยอมลงไม้น่ะนึกว่าจะงกไม้อะ โอเค เหมือนเดิม ลงไม้ไม่ใช่ลงไม้โดนหน้าต่างโอ้โห รีบกันชิบหายเลย มาคือผมไม่แขวนนะตอนนี้ผมต้องผมต้องทำมินิโมลีให้ได้ดิ ไม่รู้ว่าใครไหนด้วยฮะ จุดนู้นปะน่าจะนั่งอยู่ที่เดิมอ่ะ อันนี้คือไม่รู้นะ อ่านี่ไงนั่งอยู่ตรงนี้จริงด้วย ไม่รู้โดนป่ะเมื่อกี้ หมายเพื่อนเอาเอาคนนี้ก็ได้เอาไม่โดนอยู่ดี หมายเพื่อนตัวเราเตี้ยนะไอ้ชีวีกลางแมป เข้ากลางแมปหน่อยโอ้โหอย่างนี้ไม่ถึงไกลเกินนะ เอาโอเคได้ละอย่างนี้ได้ละ warp ทีวีก่อน ไม่รู้ได้ยัง phase นี้ ขอหน่อย ยังไม่ได้อีกเนี่ย โอ้โห มัน กี่รอบแล้วเนี่ยเหมือนเขาแก้มสับอะไรอย่างงี้นี่คือไม่รู้นะหมายเพื่อน ตีมา ต้องต้อนเขาฮะฝั่ง รู้สึกทีวีจะพร้อมหมดทุกเครื่องเลยอะ ต้องต้องต้อนเขาเรื่อยๆตอนนี้มา เขาจะวน แอล ที อ่ะ โอ้โหเขาเกิดเขาวนแมทอื่นนี่คือ เราเรา warp ใส่รัวเลยนะเนี่ย แอล ที มันหน้าบนตรงไหนถามจริงเหอะ ไอ้เพื่อน ตีนอนไปก่อนผมจะไม่แขวนนะ คือถ้าโมลีธรรมดาเราเห็นแล้วนะ ก็อย่างที่ว่าปล่อยก่อนอ่านี่ไงเดวิดอยู่บ้านใหญ่ warp ใส่แล้ว ติดหน่อยเพื่อน phase เที่ยวไหนแล้ววะเนี่ยโอ้โหเขาจะแก้คำสาป ได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยได้จนได้ ได้แก้ได้แล้วอะ คือมันจะหายไป ไม่สองกับสาม stack เลยนะ คือผมติดเล่นอยู่อย่าอย่าอย่าว่าผมแล้วกันนะคือผมอยากใช้ skill ให้ได้อะ เราตีเขาล้มกลาง map นี่ เราตีคนนี้ให้ล้มๆเลยดีป่ะ เราจะได้ไหม รู้สึกมันตอน phase มัน มันเดินช้าเนาะอันนี้ผมคิดไปเองป่ะไม่รู้อะ โอเคไปหาน้องเนียกับเดวิดดีกว่า น่าจะต้องยังไงเจอรอยน่าจะต้องเริ่มแก้คำสาปกันแล้วป่ะเหมือนเขาใกล้ใกล้เต็มกันแล้วอะ คือเนียเนี่ยหนักสุดแล้วอันนี้ไงเนียอยู่นู่นไปเว้ย warp ใส่ ในถึงกันนะตรงนี้เรียบร้อย โอ้โหไม่ถึง <laughs> โอเค พักไม้ตอนก่อน ตอนไปที่อื่นนะ เฮ้ยเพื่อนทางหน้าได้อยู่นะ ไม่ตรงนั้นไปไกลเออตรงไปตรงไป ตอนนะตอนฝั่งนี้ โอ้โหไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ คนนี้หลงไฟเขากำลังมองก็ล่าแป๊บแป๊บอยู่ เขาไม่เห็นตัวผม เกมนี้กี่ทีวะเนี่ยผมขอมินิโมริได้คนหนึ่งที่ผมพอใจแล้วอะ คือผมไม่เอาอะไรละผมจะไล่แบบแขวนของผมแล้ว คือผมพยายามหนักมากเลยนะตอนเนี้ย หลอกไฟมาเขาแป๊บๆอ่ะเพื่อน หลงไฟก็โดนไปก่อน คนนี้โมริได้ยังเหมือนจะยังไม่ได้ปะโอเคผม ผมแขวนเลยฮะ ให้ ให้เขาแบบเสียเวลาเล่นหน่อยแต่แค่นี้ก็ เสียเวลาชิบหายมากกันนะ โอเค ไปเครื่องไหนดี เอ่อไปเครื่องไกลดีกว่า ถ้าผมปล่อยเขา ลงคนเนี้ยยังไงปั่นทิ้งไว้อ่านี่ไง ทำไมคนนี้ออร่าสีเข้มกับเพื่อนเนี่ยน่าใกล้ติดคำสาปแล้วปะอันนี้เขาไม่รู้นะ ตีมา ไม่ถึง อย่างที่บอกตัวนี้มันมันเตี้ยแล้วผมไม่รู้ว่าระยะตีมันแค่ไหนอะ ตีแบบเตี้ยมากอะเตี้ยจัดเลยอะโอเคขอกระทืบเครื่องก่อน จะให้แบบใช้ perk ด้วยฮะให้มัน เออ อ่าเห็นออร่า จะเข้ากลาง map ไหมอย่างนี้ไม่ได้ โอเค บีบไปเขาเข้ากลาง map ก่อน จะได้ warp ทีวีอ่าเรียบร้อยอย่างนี้ติดแล้วนะ มาเพื่อนช่วงนี้ <laughs> เรากลางตีโคตรไกลอะวะ จะวนต่อว่า แอล ที อ่ะอ่าเขาวิ่งฉีกไปทางขวาเพื่อนไปทางขวา เฮ้ยมันไปทางซ้ายละสู เอือ ผมจะมินิโมริใส่สักคนหนึ่งไปเนี่ย <laughs> ถามจริงอะ โอเค ตีลงไปก่อนนะ น้องเนียไหนเอ่ยอ่ะน้องเนียอยู่นี่ เนี่ยน่าแก้คำสาปหรอปะอันนี้คือไม่รู้นะ โอเค อันนี้ผมตีอย่างเดียวเลยนะแบบวิ่งตีกันเพลินเลยไม่ได้แขวนสักคนอะตอนเนี้ย เกมแบบน่ายืดเยื้อมากอะ คนนี้ชอบเล่น แอล ที มากกันนะเท่าที่ผมรู้สึกอะ ไม่ได้แบบ ปนดีๆเลยจริงๆผมตีเมื่อกี้ได้นะแต่ผมอยากให้ทีวีอะรอทีวีมันเกิดก่อนนะ อ่ะข้างหน้าโอเคผมไม่ออกเฟสละ มาไหม อ่ะเรียบร้อยติดจนได้มา โอ้โหความพยายามที่ไหนเขาจะอยู่ที่นั่นเว้ย โอเคเอาจนได้วะเรียบร้อยดวงตามึงตึง <laughs> โอเคอ่ะนี่ไง อ่า หนุ่มเกาหลีคนนี้ กำลังมาทีวีเครื่องนี้ อ่าติดอีกคนหนึ่งเอาจนได้อะ โอเคกว่าจะได้แต่ละขั้นโอ้โห โคตรโคตรเหนื่อยเลยโอเคเดวิดเราเราปล่อยรอดเลยวะผมไปสนละได้แค่นี้ผมก็พอใจแล้ว นี่ไงคือผีจูออนมันเน้นแบบ มันเน้นเป็นผีสายต้อนไปเลยเท่าที่ผมรู้สึกนะ คือมัน อย่างที่เห็นนะถ้าเกิดมันเดินไล่จริงๆจังนี่คือมันยากอะ หาหลุมดีกว่า ไม่รู้หลุมไหนด้วยฮะถ้าเกิดเขาลงหลุมก็ถือเป็นโชคของเขาแล้วกันคือแค่นี้ก็สนุกมากแล้วอะขี้เกียจหาแล้ว ไม่ไม่เจอ warp ฝั่งนู้นหน่อย โอ้โห warp มาเจอหลุมเลยเนี่ยเรียบร้อยอ๋อเขายืนรอตรงหลุมแล้ว ไอ้ <laughs> พวกนี้คือเก่งหน้าประตูเก่งหน้าหลุมนี่หว่าเอาโอเคก็ สนุกดีนะตอนนี้ ก็ได้รีวิว skin ได้รีวิว <laughs> skill ด้วยแล้วกันก็ จริงๆแล้วกันนะสนุกมากเลย
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと呼ぶから。